บอกปะป๊าแย้วอย่าโหลดเกมมาเยอะ
โหลดเกมอะไรผมเล่นแต่ในมือถือเกมอื่นอ่ะ โอ้ย ล้างเครื่องสักทีดีป่ะเนาะ เฮ้ย ถ้าไปรอบนี้พี่ไปแล้วนะไม่ได้ไม่กลับมาแล้วนะงอนแล้วนะ ไม่ลงแม่งแล้วแรงอ่ะ แล้ววันนี้เก็บทัวร์ด้วยแล้วจะเก็บยังไง แล้วถ้าพี่ไม่เก็บพวกเองก็เก็บกันไม่ครบอยู่ดี หายส่วนสี่สี่ ครับสองรอบ very good โอ้ย
ไม่เป็นไรนะคะปะป๊าข้าวอยู่ในใจป๊าเสมอนะคะ
เดี๋ยว ข้าว ข้าวอยู่ในใจ ข้าวอยู่ในใจถ้าของผมมันจะหายพังไหมครับแป๊บนึงนะ วันนี้ทำทัวร์ ไม่ใช่ไวรัสไวรัสไม่มีหรอกเครื่องพี่อะ เดี๋ยววันพี่มีรู้วิธีพี่รู้วิธีแก้อยู่ เดี๋ยวถ้ามันดับอีกรอบนึงอะถึงจะแก้ รู้อยู่เป็นเพราะอะไร รู้สาเหตุอยู่ เอาไงดี หรือว่าเป็นเพราะหมดแรงวะ
เราเป็นอะไรบอกมา
<laughs> เป็นอะไรเลย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ ยังไม่ได้แก้ ทำมันดับรอบเนี้ยถึงจะไปแก้เพราะมันนาน
เลยไปไหนบิ๊ก
อุ้ย เมื่อกี้พี่กดรับเหรอหรือพี่กดขอเข้า เออกูกดรับกูกดขอเข้า เมื่อกี้กดรับแล้วกดขอเข้า โทษทีพี่ เอาเลย เขาช่วยขอเข้าเออ แล้วแล้วแล้วให้กูเข้าด้วยนะ <laughs> ว้าวไปยืนงงในดงแกนเลย เอาไปบอกพี่ อืมพี่ไม่เล่นแล้วแรงอ่ะ นั่งทำใจอยู่เนี่ย เข้าไปตกใจหมด เจอเจอแกนยืนอยู่สามคน หลงกดขอเข้าเขาตอนไหนวะ ลองเล่นทั่วไปดูนะ เล่นแรงสองตา ไปสองตาเลยถ้าเล่นแต่เล่นทั่วไปตาแรกอ่ะไม่เป็นไร งงปะ อ่ะลองทั่วไปก่อนแล้วกัน ห้าสองสองสามหกหนึ่งสี่ ลองทั่วไปก่อน วันนี้จะได้เล่นดีๆไหม บอกไปแล้ว ถ้ารอบนี้ดับอีก เดี๋ยวพี่จะหายไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยไม่น่าจะพักเล็กๆอะพักใหญ่ๆเลยแหละมานั่งแก้ก่อน มานั่งเคลียร์แคสเครื่อง ถอนอะไรบางอย่างออกจากเครื่องก่อน ก็ร่วม donate กันได้นะผมซ่อมคอมหมื่นหนึ่งโอนมาเลย เดี๋ยวพี่แบ่งไปซ่อมคอมสักสองพัน ที่เหลือเก็บเข้ากระเป๋าหยอกหยอก เดี๋ยวพี่ว่าจะเก็บตังค์ซื้อจออยู่ เดี๋ยวนะเริ่มกระตุกแล้ว